เอาหมี
ข้างนี้ฟังนั่งก่อนครับ
จะเอาลูก
วงกลม ภาพสิ่งมีชีวิตอะไรที่มีชีวิตครับ
อะไรอ่ะ
พูดมาในอันเนี้ย อันไหนมีชีวิตบ้าง ที่เดินได้อะวงกลมสิ วงกลม จับดินสอแล้ววงกลม ตัวไหนเดินได้ คือสิ่งมีชีวิตไม่ใช่ ตัวนี้มีชีวิตไหมครับ
นี่
ตัวเรียกว่าอะไรครับ
แพะ
วงกลม
กวาง
อ๋อ วงกลม อันไหนมีชีวิตเดินได้อีกคะ
นี่
อะไร
ใช่
ไม่ต้องดูอันนี้
เห็นนี่
อะไร
ช้าง
วงกลมครับ วงกลม
ช้างเหรอ
เออ วงกลมเลย อะไรเดินได้อีกครับ
หนู
ภาษาอังกฤษว่าอะไรหนู
ดักโก
<laughs> ตาโกนั่นมันตุ๊กแก อันไหนเดินได้อีกครับ
เกโก อันเต่า
ไม่ไม่ไม่ เฉพาะข้างบน เฉพาะตรงนี้
ใช่ อันไหนดูได้
อันไหนเดินได้อีกไล่ดูดิ
ไม่รู้ เนี่ย
อะไร
กระรอก
โอเค
แมว ก็ดูโอ้กระรอก
กระรอก
โอ้แมว แมว
แล้วข้อนี้แล้วนะครับ
มันกระรอก
อะไรจะมีหูล่ะแม่
กระรอก กากบาท
กระรอกมีหู
ภาพสิ่งไม่มีชีวิต อะไรเดินไม่ได้บ้างคะ อันนี้เรียกว่าอะไรคะ
ลม
อันนี้เรียกว่าอะไรคะ
แม่สีฟัน
ยาสีฟัน
ยาสีฟัน
เดินได้ไหม
ไม่ได้
ไม่มีชีวิต กากบาทครับ
มาชะ
อันนี้มีชีวิตไหม
นี้ พีกันแดด
อันนี้ไม่มี
พีกันแดด
กากบาทไม่โนโน
กะ
กากบาท
บาท กะบาท
กากบาทแบบเนี้ย แม่ทำตัวอย่าง
หนูขอดู
กากบาท แล้วอันไหนเดินไม่ได้คะ
นี่
อันนั้น อันว่ายน้ำได้ ดุกดิกได้ อันนั้นเรียกว่าอะไรคะ
เชเชใส่น้ำ
อ๋อ กาน้ำ กากบาทแบบนี้
เท่เท่ เท่เท่แม่อันนี้จะไปโดนอะไร
อันไหนอีกครับ
เลนวาดไม่เป็
อันไหนไม่มีชีวิต
น
อันนี้เรียกว่าอะไรครับ
เชื่อ
เลนวาดไม่เป็นนะเนี่ย
กากบาทกากบาทแบบนี้ จับดินสอดีๆ กากบาทไป มันไม่ได้
อันนี้ตาปาปาด
จับดินสอไหมจับอย่างนี้
ตาปาดเหมือนยังไงนะ
จับอย่างนี้
แล
อ๋อจ๋าแป๊บนึงอ่ะกากบาท อ่ะกากบาท
อันนี้แม่ไปโดนอะไรแดงๆอ่ะ
จับมือมาเอามือมา
อันนี้แม่ไปโดนอะไรแดงๆอ่ะ
อันนี้เดินได้ไหม
ไม่ได้
อันนี้เรียกว่าอะไร
โคน
กากบาทกากบาทแบบเนี้ย ฟืดฟืด เออ อ่ะ อันนี้ ภาพที่อยู่ข้างหน้า
อะไร
หมีแพนด้า
หมีแพนด้า
อะไรอยู่หน้าหมีแพนด้าให้กากบาท ตัวอะไร
อะไร
อะไรไม่รู้
ห
หมูป่า
มูป่า
หมูป่าตัวที่เดินได้
ไม่ใช่ตัวไหนอยู่ข้างหลัง
หมูป่าจะลุก
ตัวนี้อยู่ข้างหน้าข้างหลัง
อันนี้ยังไม่ได้เขียน
ตัวนี้ข้างหลังหรือข้างหน้า
เย้
แพนด้าอยู่เนี่ยอะไรอยู่ข้างหน้าแพนด้า
อันนี้
อันนี้อูฐอยู่ข้างหลัง
อูฐอยู่ข้างหลังนี่
และอะไรอยู่ข้างล่างข้างหน้า
อะไร
หมูป่าใช่ไหม
ใช่
ตัวไหนตัวไหนอยู่ข้างหน้าแพนด้า
ให้มาไวไฟ
กากบาท ตัวไหนอยู่ข้างหน้าแพนด้า
อูฐ
อันนี้อยู่ข้างหลัง
นี่อยู่ข้างหลังแพนด้า
เอออะไรอยู่ข้างหน้าแพนด้า
หมูป่า
กากบาท
no no
กากบาท
no no
อ่ะงั้นเลิกทำ
no อันนี้ no no
เออมันโนโนก็ให้กากบาทไง
ตัวจะบาบาทเนี่ย
เย้
อะไรอยู่ข้างหน้าแพนด้าเร็ว
อันนี้ก็รู้
ภาพที่อยู่ข้างหน้าหมีแพนด้าตัวไหนอยู่ข้างหน้าหมีข้างหน้า
จื
อลินอย่าบอกน้องดิ อันไหนอยู่ข้างหน้า
คนนี้แล้วคนนี้
อันไหนอยู่ข้างหน้าครับ
คนนี้แล้วคนนี้แล้ว
คนนี้
สัตว์อะไรที่อยู่ข้างหน้าหมีแพนด้าบ้างบอกแม่ดิ
ตรงนี้
พูดชื่อสัตว์
ข้อนี้แล้ว
สัตว์อะไรที่อยู่หน้าหมีแพนด้าครับ
ตัวไหน
ตัวไหนอะที่อยู่หน้าหมี
นี่
ตัวอะไรครับตัวอะไร
หมู
หมูอยู่ข้างหลัง
หมูมันหันหน้าไปทางไหน
นี่หันหน้ามาทางนี้
หันหน้าไปทางนู้น
อะไรอยู่ข้างหน้าหมีแพนด้าครับ
นี่
หมา
เออพี่ออยยังตอบได้เลย
มาไม่เนี่ย
เออ อ่ะไปป๊าป๊ามาแล้วไปอิงแลนด์ไป
เนี่ยหนูอยากเรียน
มา
นั่งนี่กับพี่นะ
อืม
อ่ะ